เรื่อง อำนาจความรัก ความรักทำให้คนตาบอด มีแฟนเป็นคนขี้เหล้าเมายาก็รัก ความรักทำให้คนตาบอด มีแฟนเป็นคนขี้เกียจก็รัก ความรักทำให้คนตาบอด มีแฟนเป็นคนขี้อิจฉาก็รัก ความรักทำให้คนตาบอด มีแฟนเป็นคนขี้เหนียวขี้งกก็รัก ความรักทำให้คนตาบอด มีแฟนเป็นคนขี้โม้ขี้คุยก็รัก ความรักทำให้คนตาบอด มีแฟนเป็นคนขี้หงุดหงิดก็รัก ความรักทำให้คนตาบอด มีแฟนเป็นคนขี้หลี ขี้เจ้าชู้ก็รัก ความรักทำให้คนตาบอด มีแฟนเป็นคนขี้บ่นก็รัก ความรักทำให้คนตาบอด มีแฟนเป็นคนขี้แอ๊ก ขี้เก๊กก็รัก ความรักทำให้คนตาบอด มีแฟนเป็นคนขี้ขโมยก็รัก ความรักทำให้คนตาบอด มีแฟนเป็นคนขี้พนันขันต่อก็รัก ความรักลองได้เกิดขึ้นกับใคร มักจะทำให้ผู้นั้นหน้ามืดตามัว จิตใจหมกมุ่นอยู่กับคนรัก ใครพูดอะไรก็ไม่ฟัง ใครห้ามอะไรก็ไม่เชื่อ ไม่สนใจเหตุผลใดๆทั้งสิ้น บางคนรักเขาข้างเดียว โดยที่ไม่ยอมชายตาไปมองผู้อื่นเลย ต้องเป็นคนนี้เท่านั้น แม้เขาจะมีครอบครัวไปแล้ว ก็ยังตะบี้ตะบันรอคอยความหวังอยู่ คนเราเกิดมาหลายชาติ สายสัมพันธ์เก่าๆ ความรักเก่าๆ มันก็ตามมาในปัจจุบันชาติ พอพบหน้าสบตากันเท่านั้น มันก็รู้สึกชอบ รู้สึกรักขึ้นมาทันที อำนาจแห่งความรัก ทรงพลัง ยิ่งใหญ่ ไร้กาลเวลา รักได้ แต่อย่าปล่อยให้ความรักบัญชาเราจนขาดสติ